สวัสดีครับผมสันเอซีมคุณนะครับ และวันนี้คุณอยู่กับรายการบอกให้รู้ไว้ So You Know นะครับ วันนี้ครับเราจะมาพูดถึงโหมดการขับขี่ที่ Mercedes-Benz เรียกว่า DYNAMIC SELECT จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูข้างในรถกันครับ โหมด DYNAMIC SELECT นะครับของ Mercedes-Benz เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ตรงกลางนะครับ อยู่มุมซ้ายบนจะเป็น toggle อยู่ตรงนี้ เขียนว่า Dynamic นะครับ โหมดการขับขี่นะครับของรถยนต์ Mercedes-Benz เนี่ยจะแบ่งเป็นหลักๆ 2 แบบก็คือแบบแรกนะครับสำหรับรถเครื่องยนต์สันดาปทั่วไป แล้วก็แบบของรถ Plug-in Hybrid นั่นเอง แบบเครื่องยนต์สันดาปทั่วไปครับจะมีโหมด Slippery ครับแล้วแต่รุ่นนะครับ Eco Comfort ครับ Sport Sport Plus แล้วแต่รุ่นนะครับ แล้วก็ Individual ซึ่งโหมดการขับขี่พวกนี้ครับก็จะปรับเรื่องเครื่องยนต์การตอบสนองคันเร่งเกียร์ แล้วก็ถ้าเป็นโหมด Eco ก็จะทำการ declutch เวลาเราแบบอยาก coasting นะครับ ก็จะทำให้รถไหลไปได้ไกลมากยิ่งขึ้น รถยนต์ Plug-in Hybrid ครับ อย่างคันนี้ E300e นะครับ จะมีโหมดการขับขี่ที่เพิ่มมาครับ ก็คือโหมด Electric แล้วก็โหมด Battery Level ครับ โหมด Electric ครับ ก็ตามที่ชื่อบอกเลยเป็นโหมด Electric ก็คือทำให้รถคันนี้เนี่ยเป็นรถไฟฟ้าขับไฟฟ้า 100%นะครับ ส่วนโหมด Battery Level เนี่ยคือโหมดที่ตัวรถจะติดเครื่องยนต์ขึ้นมา เพื่อที่จะปั่นไฟให้แบตเตอรี่ไม่น้อยลงกว่าเดิมนะครับ เช่นสมมุติตอนนี้เรามีแบตอยู่ 50%รถเนี่ยจะพยายาม keep แบตเตอรี่ไว้ให้อยู่ที่ 50%ไม่ให้ลดไปมากกว่านั้นนะครับ ก็ถ้าคิดว่ามันใช้กับอะไรก็ เช่น สมมุติว่าคุณจะไปทำงานในเมืองใช่ไหมครับ แล้วคุณอยู่ประมาณปริมณฑลแล้วคุณขับเข้าไปในเมือง แล้วคุณรู้ว่าตอนคุณเข้าเมืองเนี่ยรถจะติด คุณก็อยากใช้ระบบไฟฟ้าเพื่อที่ไม่ให้เปลืองน้ำมันใช่ไหม ก็คุณสามารถกด battery level ครับ ขับไปเรื่อย 50%ไปเรื่อย พอคุณถึงจุดที่รถติด คุณปรับเป็นโหมด Comfort ธรรมดา ตัวรถก็จะกลายเป็นการขับแบบไฮบริด หรือว่าคุณจะเปลี่ยนเป็น electric ก็ได้ แล้วคุณก็จะประหยัดน้ำมันนั่นเองนะครับ และถ้าคุณมีรถยนต์ Mercedes-Benz ครับที่ไม่ใช่ระบบปฏิบัติการใหม่อย่าง MBUX อย่างตัวนี้ครับเป็น Command Online ถ้าเป็นรถ Plug-in Hybrid เนี่ยก็จะมีระบบที่แตกต่างกันนิดหน่อย ระบบ DYNAMIC SELECT ครับจะมีโหมดการขับขี่เหมือนเครื่องสันดาปปกติ แต่ตัวระบบ Hybrid เนี่ยจะเป็นโหมดแยกออกมา จะมีโหมด Hybrid ครับ E Mode E Save แล้วก็ Charge Hybrid ก็คือเป็นเหมือนโหมด normal ปกติสำหรับตัว Hybrid นะครับ ส่วน E Mode ก็คือเหมือนโหมด Electric ของตัวใหม่นะครับ E-Save เหมือนโหมด Battery Level ที่มันจะ keep แบตเตอรี่เนี่ยให้มันเท่าเดิมตลอดเวลา ส่วนสิ่งที่ไม่เหมือนกันครับคือระบบชาร์จ คือการติดเครื่องตลอดเวลาเพื่อปั่นไฟเข้าไปในแบตเตอรี่ให้แบตเตอรี่มันมากขึ้น แต่ว่าที่เบนซ์เขาตัดออกไปนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าการที่เราใช้เครื่องยนต์เนี่ยปั่นไฟเข้าไปในแบตมันใช้พลังงานมาก และมันใช้ค่าน้ำมันที่แพงกว่าการที่เอารถไปเสียบปลั๊กปกติ เขาก็เลยตัดโหมดนี้ออกไปนั่นเองโอเคและนั่นคือทั้งหมดของคลิปในวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง SC Film Crew ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะไม่พลาดคลิปใหม่จากพวกเรา SC Film Crew นะครับ ติดตามพวกเราได้นะครับใน IG และ Facebook นะครับ The SC Film Crew นะครับ แล้วก็ของพวกเราทุกคนจะขึ้นไว้ข้างล่างขี้เกียจพูดแล้วครับ อยากรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของรถคันไหนนะครับ ก็คอมเมนต์บอกพวกเราข้างล่างได้ เจอกันใหม่คลิปต่อไปเจอกันครับ